เครื่องมือตรวจสอบพอร์ต เป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับตรวจสอบว่าพอร์ตเปิดอยู่หรือมีปัญหาเกี่ยวกับพอร์ตหรือไม่ คุณสามารถเปิดเครื่องมือนี้ได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ คุณจะมีลิงก์สำหรับเข้าไปใช้งาน และเมื่อคุณเปิดเครื่องมือแล้ว คุณสามารถแปลเครื่องมือนี้เป็นภาษาอื่นๆตามที่ต้องการได้ และเครื่องมือนี้ก็ใช้งานง่ายมาก ตัวอย่างเช่น คุณสามารถใส่ช่วงของพอร์ตสมมติว่า เช่นคุณอาจจะใส่ bbc.com เป็นโดเมนแล้ว คุณก็เลือกช่วงของพอร์ตได้ ถ้าคุณใส่ช่วงของพอร์ตเครื่องมือจะตรวจสอบทุกพอร์ตในช่วงนั้น หรือคุณจะใส่แค่พอร์ตเดียวก็ได้ คุณสามารถเลือกเวลาหมดเวลา timeout แล้วก็กดที่ Check Port แค่นี้เอง พอร์ต 80 เปิดอยู่ เรายังมีฟีเจอร์แสดงพอร์ตที่ใช้บ่อย ซึ่งมีประโยชน์มาก เพราะมันจะกรอกพอร์ตที่ใช้บ่อยที่สุด ให้อัตโนมัติแล้วคุณก็แค่กด Check Ports จากนั้นเราก็จะได้ข้อมูลของแต่ละพอร์ต เครื่องมือจะทำงานโดยมีเวลาหมดเวลา 2 วินาที ถ้าพอร์ตไหนไม่ตอบสนองเครื่องมือจะข้ามพอร์ตนั้นไปโดยอัตโนมัติหลังจากหมดเวลา แค่นั้นเอง มันกำลังกรอกข้อมูลพอร์ตทั้งหมดสำหรับโดเมน VIP นี้ นอกจากนี้เรายังสามารถเลือกประเภทการสแกนเป็น TCP หรือ UDP ได้ด้วย ตรงนี้เราจะเห็นพอร์ตทั้งหมดที่เปิดอยู่และส่วนใหญ่ พวกพอร์ตเหล่านี้ น่าจะถูกครองโดยไฟร์วอลล์แต่คุณก็สามารถใส่พอร์ตอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ และเป็นเครื่องมือที่ดีมาก หลังจากนั้นคุณสามารถบันทึกผลลัพธ์ลงไฟล์หรือจะเลือก คุณสามารถเลือกโดเมนหรือ IP อื่นได้ เป็นเครื่องมือที่ดีมากสำหรับตรวจสอบพอร์ตของโดเมนหรือ IP ใด ฮ่าฮ่า